ถ้าเราจะถอดต้นไม้เราอย่าลดน้ำนะเนี่ยค่ะ รากเขาสวยมากนะคะค่ะ รากเต็มแล้วนะคะ รากสวยแล้วก็ขาวมากด้วยแล้วเราเอาวางลงไปตรงกลางนะคะ เอาลงไปเลยเห็นไหมคะ ระดับดิน สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้นะคะแนนมา แนะนำวิธีการลงกระถางต้นไม้นะคะ ช่วงนี้ต้นผักของแนนก็เจอเพลี้ยไปนะคะ แล้วก็ เคลออกเยอะมากนะคะ ก็เลยต้องมา ลงกระถางใหม่นะคะอันนี้เป็นต้นปูเล่ของแนนนะคะ กระถางใหญ่มากนะคะ ปูเล่ อันนี้เป็นปูเล่จอร์เจียนะคะ สวยมากเลยสำหรับเคลต้นใหญ่นะคะ ถ้าต้นเขาใหญ่มากๆนะคะ แนน เอาปลูกในกระถางไม่ได้นะคะ แนนก็จะ เก็บจนยาวแบบนี้นะสำหรับเคลต้นใหญ่นะคะ แนนเก็บใบออกเลยนะคะ เก็บจนสูงแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนหักยอดนะคะ อันนี้เป็นเคลที่แนนหักยอดออกนะคะ ก็จะได้ ยอดใหม่ออกมาประมาณ 4-5 ยอดนะคะ แล้วก็พุ่มสวยแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาลงปลูกลงใน ตัวนี้นะคะก็คือเข่งนะคะ นี่สวยเลยนะคะ เพิ่งเอามาลงได้ 2-3 วันค่ะ ต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เคลต้นใหญ่แนนเอาออกมาจากนอกโรงเรือนนะคะ แล้วก็ ในส่วนของเคลต้นเล็ก อันนี้เป็นเคล Scarlet Kale นะคะ ก็คือเคลสีม่วงนะคะ แนนเอาออกมาด้านนอกแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องทำเคลให้เต็มโรงเรือนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรุงดินกันค่ะ ปกติแล้วเวลาที่แนนปลูกเคลนะคะ แนนจะถ้าเป็นต้นเล็กนะคะ ที่เอาต้นกล้าจากถาดหลุม เราจะเอามาลงในกระถาง 6 นิ้วนะคะ นี่คือขนาดของกระถาง 6 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เมื่อเลี้ยงไปได้อีก 1 เดือนนะคะ เขาจะครบ 2 เดือน รากของเขาก็จะเต็มนะคะ รากเต็มเลย ดังนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถางให้กับเขานะคะ เขาก็จะไม่โตเพราะว่าสารอาหารเขาน้อยแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าอยากให้ต้นเคลของเราสวยนะคะ ถ้าต้นโตแบบนี้แล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนกระถางให้เป็นขนาด 10 นิ้วค่ะ สำหรับกระถางนะคะ นี่คือกระถาง 10 นิ้วนะคะ นี่กระถาง 10 นิ้ว แล้วเวลาดินที่เราปลูกนะคะแนนจะปรุงดิน 3 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนแรกเป็นดินก้ามปูค่ะ ส่วนที่ 2 เป็นดินแกลบดำหรือดินขุยมะพร้าว แล้วก็ส่วนที่ 3 เป็นปุ๋ยคอกในอัตราส่วน 1:1 นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะลดด้วยน้ำหมัก EM นะคะ แล้วก็เวลาที่เราใส่ดินนะคะ เราจะใส่แค่เศษ1/3ของกระถางนะคะแล้วก็จะเอาต้นกล้าลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาต้นกล้าลงในกระถางนะคะเปลี่ยนเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะเป็นกระถาง6นิ้วค่ะอันนี้เป็นกระถาง10นิ้วนะคะใส่ดินไปแค่นี้นะคะแค่ เศษ1/3นะคะ ไม่ต้องใส่ถึงครึ่งค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาต้นกล้าถอดออกไปเลยนะคะ ถอดต้นกล้าออกเลยคว่ำลงนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ ดูรากนี่เดี๋ยวก่อนนะคะเนี่ยค่ะรากเต็มแล้วนะคะรากสวยแล้วก็ขาวมากด้วยแล้วเราเอาวางลงไปตรงกลางนะคะ เอาลงไปเลยเห็นไหมคะระดับดินก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็เหลือดินอีกส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จะเอาดินที่เราปรุงแล้วนะคะนี่ อันนี้เป็นดินที่แนนคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะลงไป เดี๋ยวเราเมื่อเราปลูกเสร็จแนนก็จะเอา EM มาลดรอบนะคะเพื่อให้เขาหมักดินค่ะ ผักของแนนก็เลยสวยนะคะวันนี้จะปลูกให้เต็มสวนเลย เปลี่ยนกระถางให้หมดนะคะ การปลูกแล้วนะคะเราก็จะให้ ระดับของดิน ต่ำลงมาจากขอบ กระถางประมาณ1นิ้วนะคะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใส่เต็มนะคะเพราะเวลาที่เรารดน้ำลงไปหรือให้ปุ๋ยลงไป ผักของเราก็จะน้ำก็จะไม่ไหลออกจากนอกกระถางนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะสวยๆเลยนะคะในช่วงแรกที่ทำการเปลี่ยนตัวนี้ถ้าเป็นรอบที่2แบบนี้เราสามารถตั้งไว้กลางแจ้งได้เลยนะคะ สำหรับอีกตัวนะคะที่แนนแนะนำเลยถ้าต้นเคลของเราสูงนะคะอันนี้แนนเด็ดรอบที่2นะคะรอบแรกนี่คือรอยเห็นไหมคะเป็นต้นเคลที่แนนเด็ดไปรอบแรกแล้วเขาก็แตกขึ้นมา1 2 3 4 5 6ประมาณ6กิ่งนะคะแล้วเขาก็จะแตกพุ่มแบบนี้ถ้าเราอยากให้เขาแตกพุ่มอีกมาอีกรอบ2นี่แนนเด็ดอีกรอบครั้งที่2นะคะเขาก็จะแตกเป็นพุ่มแบบนี้เลยแล้วก็ต้นเตี้ยทรงสวยนะคะถ้าได้แบบนี้แล้วเราจะสามารถนำเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนลงในตะกร้าก็ได้นะคะ นี่คือเคลถ้าอยากให้เคลพุ่มก็ทำแบบนี้ค่ะแล้วก็อันนี้แนนเพิ่งให้ปุ๋ยคอกไปนะคะก็จะมีขี้หมูกับขี้ไก่นะคะกระถางละ1 กรัมนะคะ สำหรับเคลต้นใหญ่นะคะอันนี้เป็นไดโนเคลนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแนนต้องเปลี่ยนลงในตะกร้านะคะเพราะว่าต้นเขาต้นใหญ่นะคะต้นสูงใครที่เคยมาสวนแนนจะเห็นนะคะว่าเคลของแนนถ้าต้นใหญ่แล้วแนนจะเปลี่ยนลงในตะกร้านะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็ต้นใหญ่สูงนะคะเปลี่ยนลงในตะกร้าได้เลยแล้วก็ถ้าอยากให้เขาอันนี้เดี๋ยวถ้า รออีกสักหน่อยนะคะแนนก็จะให้เด็ดเอายอดของเขาแล้วให้เขาแตกพุ่มนะคะเวลาที่ เพื่อนๆเด็ดยอดนะคะ อย่าเก็บเอาใบส่วนนี้ออกนะคะ ใบแก่อย่าเอาออกนะคะ ให้เด็ดตรงช่อออกไปเลยแบบนี้นะคะ เด็ดออกไปเลยค่ะ แล้วก็เหลือช่อไว้นะคะ เมื่อต้นตรงกลางของเขาแตกกิ่งแล้วนะคะ สวยๆแล้ว ค่อยมาเด็ดเอาตัวแก่ออกนะคะ ไม่งั้นต้นของเขาจะไม่มีใบ สร้างอาหารมาเลี้ยงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวยอดเขาจะไม่แตกขึ้นมาค่ะทำแบบนี้นะคะ ให้เด็ดช่อออกไปเลย แล้วก็เหลือต้นใบเก่าไว้ก่อนนะคะ สำหรับเทคนิคการทำ เคลของเราให้แตกพุ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเคลที่แนนเด็ดดอกเด็ดช่อออกไปนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย อันนี้มีแค่ 3-4 ยอดนะคะ เขาก็จะแน่นแบบนี้ แล้วก็ต้นไม่สูงนะคะ เด็ดถ้าเขาสูงขึ้นมาประมาณ 50 เซนนะคะ ก็สามารถเด็ดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเด็ดแล้วใบแก่ของเขาเราก็ค่อยมาเล็มออกนะ เขาก็จะได้แน่นๆสวยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ชอบปุ๋ยขี้ไก่มากนะคะ แนนใส่ขี้ไก่ไปกำนึงนี่เขียวเขียวเยอะมากเลยค่ะ นี่ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ แน่นมาก อันนี้มี5ยอดนะคะ แตกพุ่มแบบนี้สวยๆเลยค่ะ ดูในส่วนของกล้าอนุบาลนะคะ อันนี้คือส่วนของอนุบาลต้นกล้านะคะ ถ้าเป็นอนุบาลที่อยู่ใน ถาดหลุมเนี่ยเราแนนจะเรียกว่าอนุบาล1นะคะ ก็คือเราเพาะเมล็ดในกระดาษทิชชู่ให้เขางอกนะคะ เมื่องอกเสร็จแล้วเราก็จะเอาต้นกล้าลงปลูกในพีชมอสที่เพื่อนๆเห็นดำๆตัวนี้เป็นส่วนของพีชมอสนะคะ เพราะว่าพีชมอสเขาจะมีการสะสมอาหารไว้เยอะดังนั้น แนนจะเลี้ยงตัวนี้ไว้แค่เดือนเดียวนะคะสำหรับใครที่ถามแนนนะคะว่า เวลาเท่าไหร่เราถึงจะย้ายปลูกได้นะคะ ในถาดหลุมนี้ห้ามเกิน1เดือนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสารอาหารเขาจะหมดค่ะ เราจะทำการอนุบาลตัวนี้ไว้1เดือนนะคะ สารอาหารของเขาก็จะค่อยๆลดลงนะคะ ที่สำคัญเลยในช่วงระยะเวลา1เดือน ใบของพืชของเราที่เป็นใบแท้เขาจะแตกออก ไม่ว่าจะเป็นพืชตัวไหนนะคะ เขาสามารถสังเคราะห์แสงและหาอาหารเองได้แล้ว เราก็จะ เอาไปปลูกลงใน กระถางขนาด6นิ้วนะคะ อันนี้แนนจะถอดให้ดูนะคะ ถ้าเราจะถอดต้นไม้เราอย่าลดน้ำนะ แต่ตัวนี้แนนลดน้ำไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าของปูเล่นะคะ เนี่ยค่ะ รากเขาสวยมากนะคะ ถ้าเป็นกระถางอนุบาลแนนจะไม่ใช้กระถางเล็กนะคะ เป็นไม่ใช้ถาดเล็กค่ะ เพราะว่า ต้นไม้กลุ่มนี้เขาค่อนข้างต้นใหญ่นะคะ ดังนั้นถ้าเราใช้ถาดที่ เล็กมาก เขาจะไม่มีสารอาหารที่พอนะ ว่าแนนเลี้ยงเขาอยู่ในนี้1เดือนนะคะ เอาตัวนี้ลงปลูกในกระถางตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นอนุบาล2นะคะ ก็คือลงใน กระถาง 6 นิ้วค่ะเนี่ยค่ะ เอาลงปลูกนะคะ เลี้ยงในตัวนี้อีก 1 เดือนนะคะ เมื่ออยู่ในตัวนี้ 1 เดือนจนครบ 2 เดือนนะคะ แนนถึงจะเปลี่ยนลงในกระถางใหญ่ 10 นิ้วขึ้นไปนะคะ อันนี้เลี้ยงต่ออีก 1 เดือนค่ะ ก็จะครบเป็น 2 เดือนนะคะ อันนี้คือ อนุบาลของแนนนะคะ ในช่วงอนุบาล 2 อายุเดือนกว่าเข้าสู่เดือนที่ 2 นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะทรงสวยๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เคลของแนนก็จะมี2สีนะคะ ก็คือเคลสีม่วงนะคะ แล้วก็เคลสีเขียวค่ะกำลังเร่งผลิตอยู่นะคะ เนี่ยค่ะกำลังสวยเลย อันนี้เข้าสู่เดือนที่2แล้วก็จะโตๆแบบนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะ เดือนกว่านะคะ เดือนกว่าเข้าสู่เดือนที่2นะคะ ต้นไหนที่สวยโตแล้วแนนก็จะแยกเอาไปปลูกลงในกระถาง 10 นิ้วที่เปลี่ยนแล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้เป็นปูเล่นะคะ เดี๋ยวถ้า ครบ2เดือนแล้วแนนก็จะเปลี่ยนกระถางเข้าสู่กระถางขนาด 10 นิ้วค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นผักที่แนนปลูก เลี้ยงต่อนะคะ จนโตนะคะอีก2เดือนได้นะคะ2เดือนเขาก็จะได้ครบ 3-4 เดือนนะคะ ใบหยิกเขาก็จะหยิกสวยนะคะ ในช่วงเดือนที่3นะคะ แล้วก็เก็บได้เลยนะแต่ถ้าใครจะกินตอนเด็กก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากเก็บต้นที่เขาสวยๆนะคะ แล้วก็หยิกๆแบบนี้ก็ต้องรอถึง3เดือนนะคะ ต้นเขาก็จะสูงประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แล้วแต่สายพันธุ์ที่เรานำมาปลูกนะคะ อันนี้เป็นเคลใบหยิกสีเขียวค่ะ ในส่วนของไดโนเคลนะคะเนี่ยค่ะแนนเลี้ยงต่ออีก2เดือนนะคะเขาก็จะต้นสูงๆแบบนี้นะคะ ต้นเริ่มใหญ่แล้ว ถ้าแบบนี้แล้วเราต้องมาให้ปุ๋ยทุกสัปดาห์นะคะ เพราะว่าผักของเราใบเยอะนะคะ ต้นสูง ดังนั้นเขาก็ต้องได้สารอาหารเพื่อทำการเลี้ยงใบนะคะ ถ้าอยากให้ต้นเขาสวยนะคะ เราก็ต้องให้ปุ๋ยเขาทุกสัปดาห์หรือทุก5วันนะคะ ช่วงนี้เคลของแนนออกเยอะนะคะ ก็จะเหลือแต่เฉพาะต้นที่ยังไม่โตแบบนี้นะคะ สำหรับใครนะคะ ถ้าชอบการปลูกผักของแนนนะคะ แล้วก็ยัง สงสัยแล้วก็มีข้อซักถามแนนเกี่ยวกับการปลูกเคลนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ แนนถึงปลูกเคลได้สวยงามนะคะ แล้วก็ต้นโตนะคะ ปลูกยังไงให้เคลสวยนะคะ ก็เข้ามาสอบถามแนนได้นะคะ วันนี้แนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของแนนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ